ไปชุมพรกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
มาไล่เรียงกันมาเราก็มาปิดท้ายกันที่ดาวเรืองกันดีกว่าจากทานตะวันเนาะ
สีเหลืองอร่ามเหมือนกันเลยทางมหาวิทยาลัยที่นั่นเนี่ยเขาปิ๊งไอเดียให้นักศึกษามาขายดอกดาวเรืองหารายได้กันค่ะ
ถูกต้อง นะช่วงกำลังเรียนเลยคุณผู้ชมคะไปดูภาพกันค่ะ นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้นะคะดอกดาวเรืองกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตานี่เป็นโครงการดีๆที่ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ของจังหวัดชุมพรนะคะก็หลังจากที่ทางสจล.นะคะเปิดเป็นสมาร์ทฟาร์มนะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยหันมาปลูกดอกดาวเรืองเพื่อที่จะเก็บดอกเนี่ยเอาไปส่งขายแล้วก็ยังเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเช็คอินตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้นะคะทางสจล.ค่ะเขาก็ได้นำร่องลองปลูกทานตะวันเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมไร่ทานตะวันนะคะหลังจากนั้นก็ได้มีการปรึกษาหาข้อมูลแล้วก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าเอ๊ะดอกดาวเรืองเนี่ยก็ให้ความสวยงามไม่แพ้ดอกทานตะวันนะคะที่สำคัญเนี่ยคือสามารถเก็บดอกขายสร้างเงินสร้างรายได้ให้แก่สถาบันการศึกษาและยังเป็นแหล่งศึกษาวิจัยให้กับนักศึกษาได้อีกด้วยถ้าปลูกต่อเนื่องเนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ไปดูวิธีการปลูกดอกดาวเรืองกันบ้างไม่ยุ่งยากนะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้เวลาปลูกไม่นานด้วยสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะคะซึ่งเขาบอกว่าดอกดาวเรืองที่เก็บของทางสจล.เนี่ยเขามีการติดต่อส่งขายไปให้กับแม่ค้านะร้านดอกไม้ในเมืองชุมพรแล้วก็มีการคัดแยกขนาดของดอกตั้งแต่ขนาดแบบจัมโบ้คุณผู้ชมไปจนถึงแบบขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางราคาในแต่ละช่วงเนี่ยก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับฤดูกาลค่ะก็เฉลี่ยอยู่ประมาณดอกละ1 บาทเนาะแต่ละรอบก็จะส่งขายประมาณสัก 4,000 ดอกค่ะ
ใช่ค่ะโดยทางสจล.นะคะก็มีงบประมาณในการจัดจ้างนักศึกษาค่ะเพื่อให้มีรายได้ในช่วงที่ยังไม่มีงานทำจำนวน52อัตราด้วยกันนะคะโดยมีเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาทเป็นระยะเวลา4เดือนค่ะก็เป็นการกระจายงานไปตามคณะวิชาขึ้นอยู่กับความชอบความถนัดของนักศึกษาแต่ละคนนั่นเองค่ะ
ส่วนโครงการการปลูกดอกดาวเรืองนะคะนักศึกษาก็ได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองก็เริ่มตั้งแต่การปลูกการดูแลการบำรุงรักษาการเก็บเกี่ยวแล้วก็มีการคัดดอกนี่แหละค่ะจนส่งขายออกไปนะและถ้าเกิดว่านักศึกษาเนี่ยสนใจหลังจากหมดสัญญาจ้างแล้วยังไม่มีงานทำเขาบอกว่าสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพไปสร้างรายได้ในระหว่างการหางานได้ด้วย
ดีดีนะ
แบบนี้เลย
ได้ตั้งเดือนละ 15,000 บาทแล้วเจ๊นะ
ใช่ นะถือว่ารายได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็
ใช่ค่ะ
ดอกงดงาม